สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้พาเพื่อนๆมาดูการเปลี่ยนแปลงของผักที่ผมปลูกไว้นะครับ เพื่อนๆผักสลัดครับ มีสลัดแดงกับสลัดเขียวครับเพื่อนๆนี่ครับ การเจริญเติบโตของผักก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็รดน้ำอย่างเดียวครับเพื่อนๆ ผักปลอดสารพิษครับที่นี่ ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงครับ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยขี้วัวครับ ก่อนปลูกรองพื้นเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผัก เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าก็จะปลูกมะเขือเทศ แตงกวา แล้วก็พริกครับเพื่อนๆ นี่ครับ แล้วก็ล้อมแปลงแบบนี้ครับ ป้องกันน้องกวางจะมากินผักครับ ผักสลัดครับ แล้วก็มีพวกผักกาดเขียวแบบนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับ ปีนี้ผักเน้นผักสลัดเยอะครับ ลองว่างๆเดี๋ยวจะมีปลูกต่อไปครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นหอมครับ หอมจะเป็นหอมต้นใหญ่ครับเพื่อนๆ หอมยักษ์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเห็นเล็กๆอย่างนี้สักพักก็จะต้นใหญ่ครับ ความสูงก็เท่าหัวเข่าเลยครับ นั่นก็จะเป็นถั่วครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้ได้รวยปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม